สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Little Box Channel กับสาระดีๆ น่ารู้มีประโยชน์ค่ะ วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับโทษของผักดิบค่ะ ว่ามีผักดิบอะไรที่ห้ามกิน ถ้ากินแล้วจะเกิดผลกระทบต่อระบบในร่างกายของเราอย่างไร ผักบางชนิดให้โทษอันตรายกับสุขภาพของเรามาก ถึงขั้นป่วยหนักได้เลยค่ะ ก่อนกินเราต้องรู้ว่ามีผักชนิดไหนบ้าง ที่กินแล้วมีผลต่อร่างกายเรา ซึ่งบางคนป่วยแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากผักได้ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ว่าผักที่ไม่ควรกินแบบดิบมีอะไรบ้าง และถ้าเราจะกินได้อย่างปลอดภัยนั้น เราต้องทำอย่างไรก่อนกิน เรามารับฟังกันเลยค่ะ ผักชนิดแรกที่ไม่แนะนำให้รับประทานแบบดิบคือถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกถือเป็นผักที่เรามักทานกันแบบดิบกันเยอะมาก แต่ทราบหรือไม่คะว่า ผักชนิดนี้ทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการรับเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลา และแบคทีเรียอีโคไล ซึ่งแบคทีเรียทั้งสองชนิดนี้ทำให้เกิดอาการท้องเสียและท้องร่วงอย่างรุนแรงได้ ที่สำคัญถั่วงอกมักผ่านการใส่สารฟอกขาว เพื่อให้มีสีน่าทาน ซึ่งจัดเป็นสารที่มีอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วย ดังนั้นก่อนรับประทานถั่วงอก เราควรนำมาล้างให้สะอาด และนำมาปรุงให้สุกเสียก่อนค่ะ ชนิดที่สองคือกะหล่ำปีค่ะ ผักกะหล่ำปีดิบมีสารพิษที่เรียกว่ากลอยโตเจน ซึ่งเป็นสารที่จะไปขัดขวางไม่ให้ต่อมไทรอยด์จับกับไอโอดีน หากกินกะหล่ำปีดิบในปริมาณมากๆ อาจทำให้เกิดโรคคอหอยพอก อีกทั้งยังทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ ซึ่งเน้นว่าผู้ป่วยที่เป็นไทรอยด์ไม่ควรกินกะหล่ำปีดิบอย่างเด็ดขาด แต่สารพิษเหล่านี้จะถูกทำลายได้ด้วยความร้อนจากการต้ม ดังนั้นกินกะหล่ำปีควรปรุงให้สุกเสียก่อนค่ะ น่าจะดีที่สุด ผักชนิดที่สามคือบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีมีสารกอยโตรเจนเหมือนกะหล่ำปีด้วยเช่นกัน ซึ่งสารชนิดนี้จะคอยยับยั้งไม่ให้ร่างกายสามารถใช้ไอโอดีนได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญน้ำตาลในบรอกโคลีจำเป็นต้องผ่านความร้อน ดังนั้นจึงควรทานผักชนิดนี้ผ่านการปรุงสุกเสียก่อน เพราะอาจทำให้เกิดอาการท้องอืด แน่นท้อง รวมถึงมีแก๊สในท้องอีกด้วยค่ะ ชนิดที่สี่คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่ไม่ผ่านการปรุงสุกจะมีสารไซยาไนด์สูง จึงอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายสูงมาก ดังนั้นก่อนทานหน่อไม้จำเป็นที่จะต้องต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย สิบ นาที เพื่อเป็นการทำลายสารพิษไซยาไนด์เสียก่อนค่ะ ชนิดที่ห้าคือผักขมค่ะ ผักขมมีกรดออกซาลิกที่เข้าไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมและธาตุเหล็กในร่างกาย จึงส่งผลให้ร่างกายได้รับสารอาหารทั้งสองชนิดได้ไม่เพียงพอ ดังนั้นหากทานผักขมแบบดิบ เท่ากับว่าร่างกายแทบจะไม่ได้รับประโยชน์จากแคลเซียมและธาตุเหล็กเลย ดังนั้นควรนำมาปรุงให้สุกเสียก่อนโดยการต้มหรือผัดค่ะ ชนิดที่หกคือมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งดิบมีสารพิษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไกลโคแอนคาลอยด์ ซึ่งสารพิษชนิดนี้จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ใจสั่นและเต้นผิดจังหวะ บางรายถึงขั้นหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตตามมา ดังนั้นจึงไม่ควรทานมันฝรั่งโดยไม่ผ่านการปรุงสุกอย่างเด็ดขาด ชนิดที่เจ็ดคือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวเป็นผักที่นิยมกันอย่างมาก ชอบทานกันแบบดิบ โดยเฉพาะใส่เมนูส้มตำ หรือว่าจะใช้เป็นผักเครื่องเคียง ซึ่งหลายคนอาจไม่ทราบมาก่อนว่า ผักชนิดนี้คือผักที่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงในปริมาณมาก ในถั่วฝักยาวเป็นพืชที่มีการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงสูง ดังนั้นหากกินแบบดิบๆ ก็จะมีสารพิษเข้าไป อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสียได้ ดังนั้นเราควรล้างให้สะอาดก่อน โดยการนำไปแช่น้ำนานๆ หรือไม่ก็เลือกแบบปรุงสุกอาจจะปลอดภัยกว่าค่ะ ชนิดที่แปดคือแครอท ถึงแม้ว่าในแครอทจะมีสารเบต้าแคโรทีนที่ช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ยับยั้งและต่อต้านการเกิดเซลล์มะเร็งได้ แต่การกินแครอทดิบจะทำให้การดูดซึมเบต้าแคโรทีนที่เป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระได้น้อยลง จึงควรนำมาปรุงให้สุกก่อนรับประทาน จะได้ประโยชน์มากกว่า และแครอทเป็นพืชที่มีประโยชน์สูง แต่หากเรากินในปริมาณมากๆ อาจทำให้ผิวมีสีเหลืองขึ้น ฟันเสื่อม หรือฟันผุได้ค่ะ ชนิดที่เก้าคือมันเทศ หรือมันหวานสีต่างๆ เป็นพืชที่ต้องนำมาปรุงให้สุกก่อนรับประทาน เพราะมีปริมาณสารไซยาไนด์อยู่ ถึงแม้ปริมาณจะไม่มากเท่ามันสำปะหลัง ในหัวมันเทศยังมีสารออกซาเลต ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการดูดซึมของแคลเซียม และแร่ธาตุสำคัญอีกหลายชนิด และอาจเพิ่มความเสี่ยงเกิดนิ่วในไตได้ ก่อนนำมันเทศมาปรุงอาหาร ควรล้างทำความสะอาด ผ่านความร้อนเพื่อกำจัดสารพิษ หรือสิ่งตกค้างก่อนรับประทานค่ะ ชนิดที่สิบคือมันสำปะหลังค่ะ มันสำปะหลังไม่ควรรับประทานตอนดิบ ควรนำมาทำให้สุกก่อน ไม่ว่าจะด้วยวิธีการปิ้ง อบ หรือนำมาเชื่อม เมื่อปรุงสุกแล้วจะมีรสชาติหวาน สาเหตุที่มันสำปะหลังไม่ควรกินแบบดิบเพราะว่ามีสารไซยาไนด์ ซึ่งเป็นสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่ในปริมาณสูง ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากถ้าเรารับประทานแบบดิบ จะทำให้เกิดอาการแน่นหน้าอก น้ำลายฟูมปาก ชัก และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ วิธีการลดพิษมันสำปะหลังก็คือ เราควรปอกเปลือก และปรุงให้สุกด้วยความร้อนทุกครั้งเวลาเรารับประทานค่ะ ชนิดที่สิบเอ็ดคือเห็ดชนิดต่างๆ เห็ดทุกชนิดเราควรนำมาลวก ต้ม หรือทำให้สุกก่อนรับประทาน เพราะในเห็ดจะมีผนังเซลล์ที่ย่อยยางอยู่ ซึ่งการนำมาปรุงให้สุกจะช่วยทำลายผนังเซลล์ที่ย่อยยากนั้นได้ บางคนทานเห็ดดิบแล้วอาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องอืด และในเห็ดอาจจะมีพิษปนเปื้อนอยู่มาก จึงควรนำมาล้างให้สะอาด และปรุงให้สุกก่อนรับประทานจะดีที่สุด ชนิดที่สิบสอง ชนิดสุดท้ายค่ะ คือดอกกะหล่ำหรือกะหล่ำดอก เป็นพืชชนิดหัวเช่นเดียวกับบรอกโคลี ควรนำมาปรุงสุกก่อนรับประทาน เพราะดอกกะหล่ำยังคงมีน้ำตาลที่ย่อยได้ยาก ที่ส่งผลกระทบต่อผู้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ทำให้เกิดอาการท้องอืด หรือรู้สึกแน่นท้อง ดังนั้นก่อนกินควรลวก หรือปรุงสุกไว้ก่อนจะปลอดภัยและอร่อยกว่าค่ะ พืชผักทั้งหมดนี้เป็นพืชผักที่ไม่แนะนำให้กินดิบเลยนะคะ เราควรนำมาล้างทำความสะอาด ปรุงให้สุกก่อนกินค่ะ เห็นไหมคะว่าถึงแม้ผักจะมีประโยชน์ซ่อนอยู่มาก แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีกินที่ถูก อาจจะแฝงโทษมาโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ค่ะ บางทีเราก็ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ เพราะเรากินผักดิบ และในผักก็มีสารต่างๆที่อาจให้โทษ หากเราไม่นำมาผ่านความร้อน หรือล้างพิษให้สะอาดก่อนรับประทาน อาจทำให้ป่วยได้ ควรระมัดระวังด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของเราค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปดีๆในคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆกินผักแล้วปลอดภัยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ